สวัสดีค่ะ มิวน้อยเล่นเบาๆค่ะ ยามเย็นเล่นกันเบาๆ มันอากาศร้อนกระโดดโลดเต้นไม่ไหวใช่ไหมลูก ฮะ เล่นกันตะมุตะมิค่ะ ส่วนทองพูนของเราเมื่อกี้ไปแย่พี่ทองมี ไปแย่พี่ๆเขา เนี่ยค่ะปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยเหมือนเดิม สองสาวเล่นอะไรกันลูก ฮะ สองสาวเล่นอะไรกัน สาวน้อยพุงป่องเนี่ย ทองทวีกับทองมณีค่ะ วันนี้วันปีใหม่ไทยวันครอบครัว แม่กิ่งก็ไม่ได้ไปไหนค่ะก็อยู่เป็นครอบครัวกับลูกๆอยู่ดูแลลูกๆค่ะ วันนี้แม่กิ่งก็งดทำงานวันหนึ่ง ขอพักเหนื่อย แล้วก็อยู่กับลูกๆ วันนี้วันครอบครัวนะลูกนะ วันครอบครัวแม่ก็เลยอยู่กับพวกหนู ไม่ได้กลับต่างจังหวัดไปหาพ่อหาญาติๆค่ะ เพราะว่าถ้าไปก็ ไม่มีใครดูลูกๆให้ก็ต้องอยู่ดูแลกันตรงนี้ไป กิจกรรมที่ต่างจังหวัดก็จะมีเยอะค่ะ มีเยอะหลากหลาย กิจกรรม ไหนน้องใส่อะไรลูกน้องใส่อะไร ใส่พวงมาลัยแม่ซื้อพวงมาลัยมาให้ ฮะ ลุมกันใหญ่เลยค่ะ ลุมกันใหญ่เลยพวงมาลัยแม่ซื้อมาให้พวกหนูให้แม่นะลูก ฮะ แม่ซื้อมาใส่ แย่งจากมือแม่กิ่งไปค่ะ เดี๋ยวพี่ๆก็พลอยตื่นเต้นไปด้วย สนใจสนใจใช่ไหม สนใจว่าเอ๊ะนี่มันคืออะไรแม่ มามาแม่เอาออกให้มา มา มาเร็ว มาเร็วแย่งกันแย่งกัน มาเร็วลูกมา แน่เบาๆสิลูก แย่กันทำไมหึ กลายเป็นได้ของเล่นชิ้นใหม่ไปแล้วค่ะ ยึดครองพวงมาลัยแม่เลย จะปีเก่าปีใหม่ปีไหนๆพวกหนูก็เหมือนเดิมใช่ไหมลูกฮะ ตะมุตะมิปุยนุปุยมุยเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมานั่งเฝ้ารอแต่อยากกินอย่างเดียวค่ะเด็กๆบ้านนี้ ต้องเฝ้าแม่กลัวแม่หายเหรอลูกฮะ ฮะพวกเราเนี่ยกลัวแม่หายใช่ไหมต้องเฝ้าแม่ตลอดเลยใช่ไหม แม่เข้ามาในบ้านเป็นไม่ได้ค่ะ ต้องนั่งเฝ้าแม่อย่างนี้ตลอด เห็นไหม